เศรษฐกิจก็เมื่อวานนี้ทาง ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาเปิดเผยผลสำรวจสถานภาพหนี้ครัวเรือนของคนไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่นะฮะก็สำรวจจากประชาชนทั่วประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก คนนะฮะส่วนใหญ่ครัวเรือนไทยนะฮะ สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีรายได้เฉลี่ย ห้าพัน ห้า ห้าหมื่น นะฮะขอโทษฮะ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน
อืม
นี่นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเก็บออมเงินไว้ในยามฉุกเฉินโอ้โห เกือบครึ่งหนึ่งนะฮะที่สำรวจมาเนี่ย ไม่เคยเก็บเงินออมไว้ในยามฉุกเฉิน ส่วนกลุ่มคนที่มีการเก็บออม ก็สามารถก็ก็เป็นการเก็บเงินออมที่ลดลงนะฮะ เปรียบเทียบสถานะทางการเงินของครัวเรือนปีหกแปดกับปีหกเจ็ด ส่วนมากบอกว่ามีสถานะเหมือนเดิมนะฮะสถานะทางการเงินนะครับนี่นะฮะ สี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยบอกว่าสถานะทางการเงินเปรียบเทียบหกแปดกับหกเจ็ดนั้นเหมือนเดิม ยี่สิบแปดจุดสี่ บอกว่าสถานะทางการเงินปีนี้กับปีที่แล้วมันแย่ลง ยี่สิบจุดเจ็ด บอกว่าแย่ลงมากนะเรามีกราฟิกตัวเลขไหมฮะ ขึ้นหน้าจอมีไหม ทีมงานมีกราฟิกตัวเลขขึ้นหน้าจอหน่อยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ หกจุดสี่ บอกว่าสถานภาพทางการเงิน เปรียบเทียบปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยมันดีขึ้นมากนะฮะส่วนสถานะรายได้ เทียบกับรายจ่าย สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามีเงินเหลือเก็บ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเอ่อไม่เพียงพอที่จะเอาไปใช้จ่าย นะฮะ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาด้วยการกู้ยืม กลุ่มที่แก้ปัญหาด้วยการกู้ยืมเนี่ยเขากู้จากที่ไหนอันดับแรกเลยเนี่ย กดเงินจากบัตรเครดิต นะฮะ รองลงมาก็จะเป็นกู้จากธนาคารพาณิชย์
อืม
กู้จากธนาคารเฉพาะกิจ นะฮะ แล้วก็ถามถึงภาวะหนี้ครัวเรือนของปีหกแปดท่านผู้ชมครับ
อืม
สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะบอกว่าไม่มีหนี้
อ่า
เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามีหนี้ แล้วก็มูลค่าหนี้นะครับ เฉลี่ย ต่อครัวเรือน เจ็ดแสน สี่หมื่นห้าพัน เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก บาทต่อครัวเรือน โอ้โหเห็นไหมหนี้ครัวเรือนเราเจ็ดแสนกว่าบาทต่อครัวเรือนนะครับ ก็ ต้องผ่อนชำระเดือนหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ย สองหมื่นสองพันยี่สิบสอง บาท แล้วถ้าหากว่าดูจากคนที่เป็นหนี้ใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะ ส่วนใหญ่เป็นหนี้ในระบบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ นอกระบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนเป็นหนี้ในระบบ จะผ่อนเดือนหนึ่งโดยเฉลี่ย สองหมื่นสามร้อยสามสิบ บาท คนเป็นหนี้นอกระบบ จะผ่อน เฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย แปดพัน บาท นะ แปดพันยี่สิบสาม บาท แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าพวกหนี้นอกระบบเนี่ย ผ่อนไป แปดพันยี่สิบสาม บาทต่อเดือนแล้วเนี่ย มันเป็นเงินต้นเท่าไหร่เป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่
เออ
เออเขาไม่ได้บอกไว้นะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นหนี้นะครับ เอ่อคนเป็นหนี้ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นหนี้บัตรเครดิตซะมากกว่านะฮะรองลงมาก็จะเป็นหนี้ที่อยู่อาศัยหนี้ยานพาหนะ ทีนี้มาดูอาชีพบ้างท่านผู้ชมครับ อาชีพว่าอาชีพไหนที่เป็นหนี้มากที่สุดปรากฏว่า อาชีพราชการครับ ก่อหนี้ยานพาหนะเยอะที่สุดดูจากอาชีพดูจากประเภทด้วยนะฮะ อาชีพราชการก่อหนี้เกี่ยวกับยานพาหนะมากที่สุดพวกซื้อรถอะไรพวกนี้นะฮะ อาชีพรับจ้าง ก่อหนี้สินเชื่อบัตรเครดิตมากที่สุด อาชีพที่เป็นเจ้าของกิจการก่อหนี้ที่อยู่อาศัยนะฮะ พนักงานเอกชน ก่อหนี้บัตรเครดิต นะฮะเกษตรกรก่อหนี้สินเชื่อเพื่อการเกษตร นี่นะฮะ ราชการเนี่ยยานพาหนะ อาชีพรับจ้างก่อหนี้บัตรเครดิตนะฮะ นี่แล้วส่วนมากแล้วคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตส่วนใหญ่จะใช้เพื่อการอุปโภคแล้วก็บริโภคนะฮะรองลงมาก็จะเป็นพวกซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ว่าไป
เออ
เห็นไหมตอนนี้คนเป็นหนี้ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะมีคนที่ไม่เป็นหนี้เลยเนี่ย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
แล้วก็คนที่เป็นหนี้เฉลี่ยแล้วนี่นะฮะ ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น กว่าบาท นี่นะฮะ
ถ้าต่อเดือนก็ผ่อนชำระต่อเดือนก็ประมาณ สองหมื่น
สองหมื่น
นะสูงกว่าเมื่อปีก่อน นะครับแต่อันนี้เป็นตัวเลขที่มาจากทางทางเอกชนนะฮะไม่ใช่ทางการไม่ใช่จากสภาพัฒน์หรืออะไรนะฮะ
ใช่ฮะ เออ
มาจากทางค่ายของอาจารย์ธนวัฒน์นะครับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจนะครับหอการค้าไทย
เออ อืมอืม
นี่นะฮะเขาก็ไปสำรวจบุคคลมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ใช่ซึ่งหนี้ครัวเรือน เจ็ดแสนสี่หมื่น กว่าบาทต่อครัวเรือนโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยนะฮะ ถือว่าเพิ่มขึ้นฮะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ยี่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะและถ้าจะดูคนที่เป็นหนี้นอกระบบก็จะสูงขึ้นนะฮะสูงขึ้น จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอๆกับปี ห้าสี่
อืม
ปีที่น้ำท่วม
อืม ท่านผู้ชมฮะมีข่าวเตือนภัยมานะฮะ จาก จังหวัดเดียวกันเลยสองข่าวชลบุรีนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็ เมื่อคืนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม คุณวรางคณา ไปแจ้งความ ที่สภ.เมืองพัทยานะครับ ตกเป็นเหยื่อถูกมิจฉาชีพ มาในรูปแบบเปิดเพจขายรถ นะครับ เปิดเพจขายรถ ขายรถจักรยานยนต์มือสอง
เป็นรถจักรยานยนต์มือ
เธอก็สูญเสียเงินไป ประมาณ หมื่นสามพัน นี่คือผู้เสียหายฮะ
อ่า
นี่ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวฟังเธอเล่าชี้แจงนะครับ
ปี อ่า หนูหนูก็เริ่มเอะใจว่ามันมันน่าจะไม่ใช่แล้วหนูก็เลยว่าถ้างั้นหนูขอไปรับรถเองที่หน้าร้านได้ไหมเขาบอกว่ารับรถได้แต่ว่าหนูอ่ะจะต้องจ่ายค่าขนส่งนะเพราะว่าเขาได้เรียกขนส่งเข้ามารับรถแล้วเป็นเงินจำนวน สองพันสองร้อย บาทหรือ สองพัน บาทนี่แหละหนูก็เลยแบบว่าเอะใจเอ๊ะจากเทพประสิทธิ์มาพัทยากลางอ่ะมันจะถึง สองพัน เลยเหรอค่าขนส่งค่ะทั้งๆที่ร้านบอกว่าหนึ่งส่งฟรีแล้วก็ไม่มีเรียกเก็บอะไรเพิ่มเติมแล้วแล้วหลังจากนั้นหนูก็เลยไม่ได้โอนแล้วหนูก็บ่ายเบี่ยงไปว่าหนูมีเป็นเงินสดให้เขามารับที่ร้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้หลังจากนั้นหนูก็เลยบอกว่าเออ หกพันหกร้อย หนูไม่เอาก็ได้แต่ว่าหนูขอให้หนูได้รับรถช่วยส่ง location ที่ร้านมาให้ได้ไหมเขาบอกมาได้เลยหนูไม่ได้ไปค่ะแต่หนูโทรมาที่สภ.เมืองพัทยาว่าช่วยให้สายตรวจไปเช็คให้หนูหน่อยหนูรู้สึกว่าหนูจะโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วช่วยไปเช็คให้หนูหน่อยได้ไหมว่ามันมีร้านที่ขายซื้อขายรถมือสองอ่ะชื่อร้านนี้ไหม
นั้นเราได้โทรติดต่อร้าน
โทรค่ะโทรไม่ติดแล้วล่าสุดเขาหนูบอกว่าหนูติดต่อเบอร์เขาไม่ได้อีกเขาก็บอกว่าหนูโทรไปเบอร์ไหนหนูก็ได้ถ่ายคลิปเสียงอะค่ะที่โทรไปเบอร์ผิดแล้วหลังจากนั้นเขาก็บล็อกหนูเลยณตอนนี้ก็ยังบล็อกอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อเบอร์เบอร์ที่อยู่หน้าเพจนี้ได้ก็คือ หนูก็อยากได้เงินส่วนนี้คืนที่เพราะหนูก็ไม่ได้เป็นคนมีเงินอะไรหนูก็ทำมาหากินของหนูถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากให้เจ้าของบัญชีอะค่ะต้องรับผิดชอบถ้าคุณไปเปิดบัญชีม้าหรืออะไรก็ตามถ้าคุณเกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีม้าหนูจะให้คุณรับผิดชอบเพราะคุณใช้ชื่อคุณไปเปิดบัญชีเพื่อมาฉ้อโกงคนอื่นหนูหนูก็เริ่มเอะใจว่ามันมันน่าจะไม่ใช่แล้ว
นี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ มิจฉาชีพทำงานง่ายมาก
อืม
นะเปิดเพจ
เขาบอกว่า
บอกว่าจะ
ว่าหนู
ขายรถนะฮะจักรยานยนต์มือสองราคาถูกๆนะครับซึ่งคุณวรังคณาก็ ตกเป็นเหยื่อ ก็ไปทัก เพราะอยากจะได้รถคันนี้ ก็สอบถามว่าเออเก็บเงินปลายทางได้ไหม
อืม
อ่าเก็บเงินปลายทางไม่ได้ได้ไหมนะครับทางนั้นก็บอกว่าได้แต่ว่ามันต้องมีเงินมัดจำอ่าเก็บเงินปลายทางได้เดี๋ยวส่งรถไปแล้วได้รับรถมอเตอร์ไซค์มือสองแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้แต่ว่าเออขอเก็บเงินค่ามัดจำหน่อยนะเธอก็เลยเสียไป หมื่นสามพัน ท่านผู้ชมฮะดูสิฮะ ก็คุยกัน พอเสร็จเรียบร้อยโอนเงินไปแล้วบล็อกเลยหายเลย
เออ
นี่ฮะ เออเพจ Facebook ชื่อพัทยามอเตอร์แต่มันจะชื่ออะไรก็ตามแต่มัน มันง่ายมาก เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ มันง่ายมาก แล้วจะได้เงินคืนหรือไม่อันนี้ก็อยู่ที่สภ.เมืองพัทยาแหละฮะแต่ก็ต้องเห็นใจตำรวจนะ
ใช่
ว่าต้องใช้เวลานะฮะ
ใช่
นี่มันก็เป็นหนึ่งในบัญชีบัญชีม้าแหละฮะ
อืมอืม
ที่คุณวรังคณาโอนเงินไป
อืม
อันนี้เตือนให้ทราบท่านผู้ชมฮะ
อืม
อีกรายหนึ่ง อันนี้ก็จังหวัดชลบุรี